สวัสดีครับ วันนี้จะสอน INTRO เพลง อธิษฐานลารักหน้าไฟนะครับ อยู่ในคีย์ G นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องได้เมโลดี้ตรงนี้ก่อนนะครับ ดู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  แล้วก็ใส่เบสตรงนี้ครับคอร์ด G เบสนี่ครับนี่ครับ อ่า อีกทีนะครับ แล้วก็ลูดมานะครับ อีกทีนะครับ หยดน้ำตา อธิษฐานประมาณนี้นะครับ ดูอีกทีนะครับ ครับเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอีกครั้งนะครับ ตรงนี้รูดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ